โค้ชพันธ์สัมพันธ์ เอี่ยมวิไลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมกาฬสินธุ์ FC ได้เปิดเผยต่อผู้สื่อข่าวนะครับว่าทางบอร์ดบริหารซึ่งนำโดยนายชานุวัฒน์วรามิตรประธานสโมสรฟุตบอลกาฬสินธุ์ FC ได้มอบหมายให้เรียกตัวนักเตะชุดเดิมที่ได้ทำการเซ็นสัญญาไว้แล้วมาร่วมทีมเพื่อเตรียมทำการแข่งขันในฤดูกาล 2015 โดยมีนักเตะเริ่มซ้อมวันนี้เกือบครบทุกคนยังขาดแค่บางคนที่ติดภารกิจและมีนักเตะหน้าใหม่จากสโมสรต่างๆติดต่อขอทดสอบฝีเท้าหลายคนแต่ยังคงต้องรอคำสั่งจากบอร์ดบริหารสโมสรอย่างเป็นทางการอีกครั้งจึงจะแจ้งประกาศให้มีการคัดตัวนักฟุตบอลเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนในจังหวัดที่มีความสามารถทางด้านกีฬาฟุตบอลได้เข้าร่วมทีมซึ่งในการเปิดคัดตัวทุกๆปีที่ผ่านมาจะเปิดโอเพ่นโดยมีทั้งเยาวชนในพื้นที่และนักเตะจากสโมสรต่างๆเข้าทดสอบฝีเท้าจำนวนมากแต่บอร์ดบริหารนั้นยังคงเน้นไปที่เยาวชนในจังหวัดเพื่อเป็นการส่งเสริมให้มีนักเตะกาฬสินธุ์ได้ก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬาอาชีพต่อยอดไปเล่นในลีกที่สูงสุดในอนาคต สำหรับผลงานของทีมกาฬสินธุ์ FC ในฤดูกาล 2014 ที่ผ่านมาจบที่อันดับที่ 6 ของตารางโดยในฤดูกาล 2015 สโมสรหวังว่าจะทำผลงานให้ดีขึ้นเพื่อก้าวไปสู่ดิวิชั่น 1 ให้ได้จึงฝากประชาสัมพันธ์หากมีหน่วยงานหรือห้างร้านใดสนใจเข้าร่วมส่งเสริมทีมฟุตบอลกาฬสินธุ์ FC ซึ่งเป็นทีมฟุตบอลตัวแทนจังหวัดสามารถติดต่อได้ที่คุณฉัตรมงคลหมายเลขโทรศัพท์ 0887425250 ครับ
แฟนบอล kalasin fc ทุกคนครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เราได้นัดรวมผู้เล่น เพื่อ มาเตรียมความพร้อมเพื่อไปแข่งขันในฤดูกาลหน้า โดยและมาวันแรกก็โอเคนักเตะก็ มากันพร้อมเพรียงทุกคนตอนนี้ก็ต้องเริ่ม พัฒนาเรื่อง กำลังเรื่องอะไรสิ่งอย่างแล้วค่อยปรับระบบปรับเทคนิคค่อยใส่ไปทีละนิดเพื่อเตรียมการไปแข่งขันในฤดูหน้า ก็ ฝากพี่น้องชาวกาฬสินธุ์นะถ้า มีโอกาสมาช่วย เชียร์กาฬสินธุ์ชุดนี้ด้วยเพราะปีนี้อาจ จะหนักกว่าปีที่แล้วพอทางร้อยเอ็ดก็จะลงมา ขอนแก่นก็ลงมา อุดรที่ได้ขึ้นไปกับอุบลแชมป์ลีก เราก็ยังไม่รู้อีกว่าเขาจะได้ไปดิวิชั่น 1หรือเปล่าเพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมก็ ต้องเตรียมกันแต่เนิ่นๆก่อน นะแต่ว่าเรื่องเป้าหมายของผู้ใหญ่ก็ยังไม่ชัดเจนเรื่องว่าจะตั้งไว้ระดับที่เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นี่ตอนนี้ก็ต้องอยู่การเรียกผู้เล่นเข้ามาหรือจะมีการเสริมมากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอที่ทางผู้ใหญ่ทางท่านประธานเป็นคนอนุมัติมาเรื่องสิ่งอย่าง แต่ตรงนั้นเรียกมาก็เตรียมมาพร้อมไปเรื่อยๆจุดๆนี้ ก็ฝากตรงนี้ไปนิดนึงฮะถ้าเกิดใคร มีโอกาสไปมาดูซ้อมดูอะไรก็ได้ฮะถึงวันแข่งอะไรก็พยายามรวมๆกันมาดูช่วยเป็นกำลังใจให้เด็กชุดนี้หน่อย